สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาพบกันในบทเรียนเรื่องเครื่องดนตรีไทย แต่ก่อนอื่นคุณครูก็ต้องขอแนะนำเพื่อนที่จะมาเรียนร่วมกันก่อนนะคะ สวัสดีครับทุกคน ผมโคนันครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ จ้า งั้นเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะจ๊ะ มารู้จักเครื่องดนตรีไทยกันเถอะ เครื่องดนตรีไทย เครื่องดนตรีไทย คือเครื่องดนตรีที่สร้างสรรค์ขึ้นตามศิลปวัฒนธรรมทางดนตรีของไทย ที่มีรูปแบบเอกลักษณ์ของความเป็นไทย ซึ่งสัมพันธ์กับชีวิตความเป็นอยู่ และถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของคนไทย โดยนิยมแบ่งตามอากัปกิริยาของการบรรเลง คุณครูครับ แล้วเครื่องดนตรีไทยแบ่งเป็นกี่ประเภทล่ะครับ เครื่องดนตรีไทย เราจะแบ่งประเภทของเครื่องดนตรีไทยออกเป็นกว้างๆได้4ประเภทดังนี้จ้า เครื่องดีด เครื่องสี เครื่องตี เครื่องเป่า เรามารู้จักประเภทแรกกันเลยนะจ๊ะ ครับ เครื่องดีด คุณครูครับ อันนี้ผมรู้จักนะครับ ลักษณะมันจะคล้ายๆจระเข้ครับ มันเรียกว่าจระเข้ใช่ไหมครับ ใช่แล้วจ้า เรียกว่าจระเข้เก่งมากเลย ต่อไปเลยนะจ๊ะ กระจับปี่ ซึง พิณน้ำเต้า เราไปที่ประเภทต่อไปกันเลยนะจ๊ะ ครับผม เครื่องสี เช่น ซอสามสาย ซออู้ ซอด้วง ไปต่อกันที่ประเภทต่อไปเลยจ้า เครื่องตี เครื่องตีเราจะแบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือตีดำเนินทำนองและตีประกอบจังหวะ งั้นเรามารู้จักตีดำเนินทำนองก่อนเลยนะจ๊ะ เครื่องตีดำเนินทำนอง เช่น อะไรเอ่ยรู้จักไหมจ๊ะโคนัน ผมรู้ครับ เรียกว่าระนาดเอกใช่ไหมล่ะครับ เก่งมากเลยจ้า ระนาดเอก ระนาดทุ้ม ฆ้องวงใหญ่ ฆ้องวงเล็ก ขิม ต่อไปเลยนะจ๊ะ ประเภทตีประกอบจังหวะ เครื่องตีประกอบจังหวะ เช่น ตะโพน กองทัด กองแขก อันนี้อะไรเอ่ย มันง่ายมากเลยครับคุณครู เขาเรียกว่าฉิ่งไงล่ะครับ เก่งมากจ้ะโคนัน ฉิ่ง ฉาบ กรับพวง กรับเสภา ฆ้องโหม่งจ้ะ ไปที่ประเภทต่อไปเลยนะจ๊ะ เครื่องเป่า เรามารู้จักเครื่องเป่ากันนะจ๊ะโคนัน ครับผม ปี่ใน ปี่นอก ปี่ชวา ปี่มอญ ขลุ่ยเพียงออจ้า เป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะโคนันยากไหมจ๊ะ ไม่ครับ ผมรู้ครับ ไม่ยากเลยครับ งั้นเราไปพบกับคำถามท้ายบทเรียนกันดีกว่านะจ๊ะ ครับผม ท้ายบทเรียน ข้อที่ 1 เครื่องดนตรีในภาพคือเครื่องดนตรีในข้อใด ข้อ 1 ระนาดทุ้ม 2. ระนาดเอก 3. ระนาดทุ้มเหล็ก 4. ระนาดเอกเหล็ก ข้อไหนกันแน่คะ จับเวลา
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
ข้อ 2 ครับระนาดเอกครับ เก่งมากเลยจ้า ถูกต้อง ข้อต่อไปเลยนะจ๊ะ ข้อ 2 เครื่องดนตรีในภาพคือเครื่องดนตรีในข้อใด 1. ซึง 2. จะเข้ 3. กระจับปี่ 4. พิณน้ำเต้า ข้อไหนกันแน่จ๊ะ จับเวลาจ้า
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
ข้อ 3 ครับ กระจับปี่ครับ ถูกต้องจ้า เก่งมากเลย 3. เครื่องดนตรีในภาพคือเครื่องดนตรีในข้อใด ข้อ 1 ตะโพน 2. กองทัด 3. กองแขก 4. กองสองหน้า ข้อไหนกันแน่จ้าจับเวลาจ้า
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
ข้อ 1 ครับ ตะโพนครับ ถูกต้องจ้า เก่งมากเลย ข้อ 4 เครื่องดนตรีในภาพจัดอยู่ในประเภทใด ข้อ 1 ดีด ข้อ 2 สี ข้อ 3 ตีดำเนินทำนอง ข้อ 4 ตีประกอบจังหวะ ข้อไหนกันแน่ล่ะจ๊ะ จับเวลาจ้า
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
ข้อ 4 ไงครับ ตีประกอบจังหวะครับ ถูกแล้วใช่ด้วยครับ ถูกต้องจ้ะเก่งมากเลยจ้ะโคนัน ข้อ 5 ดีกว่าเลยนะจ๊ะ เครื่องดนตรีในข้อใดจัดอยู่ในประเภทเดียวกัน ข้อ 1 จะเข้ตะโพน ข้อ 2 กรับพวงปี่ชวา ข้อ 3 ซออู้พิณน้ำเต้า ข้อ 4 ระนาดเอกฆ้องวงใหญ่ ข้อไหนกันแน่ละจ๊ะ จับเวลา
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
ข้อ 4 ครับระนาดเอกฆ้องวงใหญ่ครับ เป็นเครื่องตีดำเนินทำนองเหมือนกันใช่ไหมล่ะครับ ถูกต้องจ้าเก่งมากเลยจ้าโคนัน เอาละจ้า เราก็มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะจ๊ะ ใบงานท้ายบทเรียนจ้า คุณครูฝากใบงานท้ายบทเรียนให้เด็กๆทุกคน สแกนด้วยนะคะ สแกน QR code ทำใบงานท้ายบทเรียนด้วย โคนันก็เหมือนกันนะจ๊ะ โคนันก็สแกน QR code ทำใบงานท้ายบทเรียนด้วยนะจ๊ะ ครับผมจะสแกน QR code เดี๋ยวนี้ล่ะครับ เพื่อนๆสแกนพร้อมๆกันเลยนะครับ เอาละจ้า สแกนกันทุกคนแล้วนะจ๊ะ วันนี้คุณครูและโคนันคงจะต้องจบบทเรียนแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่นะจ๊ะ ครับ งั้นผมไปก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อๆไปนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายจ้าเด็กๆ แล้วพบกันใหม่นะจ๊ะ สวัสดีจ้า